พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรสหัสเกปัญจสตสหนามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพ สังฆมันจะสังขันจะอาคาเรนะนะตุอาเส สะโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุท
คณาจารย์นักศึกษาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางนะครับที่เราจะเปิดศูนย์กีฬานะครับสนามกีฬากลาง ขึ้นมาอย่างเป็นทางการ กราบเรียนว่า ธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางอยู่คู่กับคนลำปางมามากกว่า 28 ปีนะครับบัณฑิต ที่มีคุณภาพ เข้าไปทำงานเป็นส่วนเป็นกำลังสำคัญของสังคมตลอดมา จากการที่เปิดสอนครั้งแรกนะครับในเรื่องของรัฐศาสตร์นะครับ จนปัจจุบันสอน 6 คณะเนี่ย เป็นคุณภาพชีวิตที่มีอายุ ยืนนานมาก แต่การจะมีอายุที่ยืนนาน นะครับ ถ้าไม่มีสุขภาพที่เวลาที่เป็นมงคลก็ขออนุญาตเปิดนะครับสนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางอย่างเป็นทางการณบัดนี้ขอบพระคุณครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
วังตวังวิชโย โห หิจยาสุชยมังค